หลังจากที่ละหมาดซุฮุรเสร็จแล้วนั้นพี่น้อง จนกระทั่งถึงละหมาดอาซาร์นู่นแหละ ระหว่างนั้นพี่น้องเนาะ ละหมาดซุฮุรเสร็จจนกระทั่งถึงละหมาดอาซาร์นั้น มุศอนนิฟแนะนำระเบียบการว่าให้เราทำอะไร อย่าไปยุ่งสาละวนอยู่กับเรื่องใดพี่น้อง ยกเว้นว่าหนึ่งพี่น้อง ศึกษาเล่าเรียนเปิดลายานเนาะ อิลมูที่ให้ผลประโยชน์กับศาสนาของเรา ใครสอนตรงไหนมั่งพี่น้อง หลังซุฮุรจนถึงอาซาร์เนาะ เนี่ย เรียนปนวัต มุศอลลี ซาบิลาย เรียนอ่านกุรอาน ก็แล้วแต่เลยเนาะ เรียนรู้ในเรื่องหลักการศาสนา สอง หรือไม่ พี่น้อง เอ้ย ฉันนะไปเรียนช่วงนั้นไม่สะดวก ถ้าไม่ร่ำ ถ้าไม่เรียน พี่น้องก็ให้ช่วยเหลือในเรื่องในสิ่งที่อนุญาตตามหลักศาสนา ช่วยเหลือสังคม ถ้าไม่ร่ำไม่เรียนนะเนาะ ช่วยเหลือสังคมพรือล่ะ เช่นไปคิดมัตนะ ต่อใครน้อง ต่อเหล่าบรรดาฟุกอฮา ซึ่งเป็นคนที่ซอเลห์ โต๊ะครูผู้รู้ อาลิมว่าไปนะ หรือไปคิดมัตนะ อุลามะในเชิงแนวตัสซาวุฟนะ และหรือไม่ก็คิดมัตนะ โต๊ะครูของเรานะ และก็เช่นว่าคิดมัตคนอื่นๆ จากบุคคลดังกล่าว จากบรรดาเพื่อนพี่น้องมุสลิมทั้งหลายในบ้านของเรานะ แสดงว่าพี่น้อง ประการที่หนึ่ง พี่น้อง ฉันไปเรียนว่า เอา ไม่พรืออยู่ในร่ำในเรียน หรือไม่ฉันเรียนช่วงโด เวลาโด ช่วงนั้นไม่ค่อยสะดวก ทำอะไรพี่น้อง ได้เพในเรื่องการช่วยเหลือสังคม เห็นไหม ทำอะไรมั่งช่วยเหลือสังคม แล้วพี่น้อง อันที่เกิดผลประโยชน์ ช่วยเหลือกับเพื่อนพี่น้องมุสลิมีน ธุระลามตัว เอ้ย ไปเป็นเพื่อนฉัน เดี๋ยวที่ว่าดูไปอำเภอดู เราก็ เดี๋ยว มายังรู้เสร็จ กินข้าวเสร็จก่อน ไป ไอ้นี่พี่น้องก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนแล้ว ไอ้ที่ว่ามันไร้ประโยชน์ไร้สาระ ไอ้นั้นเราตัดปะนั้น เปิ้นว่าไปสัตว์เพตองกันสักยกลาที่ <laughs> สมมุติ ไอ้นั้นก็มันเละลาเลยเนาะ นะ เรื่องนี้เราก็ละ <laughs> หรือมันคือ เอาที่มันเกิดผลประโยชน์เนาะ มุศอนนิฟว่าหนึ่งก็คือร่ำเรียน สอง ถ้าไม่ร่ำเรียนก็ช่วยเหลือนะ คิดมัต ช่วยเหลือสังคม เพื่อนนะ มนุษย์สังคมด้วยกัน เนี่ย อิสลามเราสอนปะเนี่ย พี่น้องลองแล ตั้งแต่นบีมา ตั้งแต่กุรอาน ตั้งแต่หะดีษของอุลามะมาอธิบายแล้วเนี่ย ไม่ได้สอนให้เราอยู่คนเดียว ไม่ได้สอนให้เราว่านะ ช่วยเหลือในพี่ในน้องเรา ขีดเส้นวงแค่นี้พอ คนอื่นฉันไม่เคอะแหละ ไม่มีพี่น้องนะ เมื่อฐานะเป็นมุสลิม เป็นมุสลิมีนเหมือนกันพี่น้อง ก็หมายความว่าเพื่อนบ้านเหมือนกัน ช่วยทั้งเพ แต่น่าเสียดายว่าช่วยสมัยคนแต่แรกกับช่วยมั่งนี้นี่มันสภาพบ้านเมืองมันเปลี่ยนเนาะ สมัยก่อนก็ช่วยได้พี่น้อง ข้าวไทย ยิ้มไทย อะไร ทำวัวไถมั่ง ของทางกับไม้ลงเนาะ ข้าวปายะมั่ง ข้าวอะไร จอบมั่ง แอกหัวอะไรนั่นสิเนาะ ทำไม่เป็น ก็ทำแอกให้มั่ง แล้วไงว่าคนแต่แรกช่วยทำรุ่น ช่วยจริงๆ พี่น้องนะ หุงข้าวเที่ยงกินแกงหยวกนี่ ช่วย นั่นแหละ คนแต่แรกคือได้เต็มร้อย แต่สมัยนี้ช่วยกันเลย แต่บรรยากาศบ้านเมืองมันเปลี่ยนพี่น้อง ช่วยสมัยนี้นี่นะ ถ้าเบี้ยไม่มาล้อก็ไม่ค่อยหมุนพี่น้อง เอ๊ะ ไปอำเภอเดียวที่กับฉันนี่ ได้ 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 ไป พอไปปั๊บนั้น ถ้าไม่เติมมันรถให้มันนั้น ปะตาไปไม่ถึงอัน <laughs> ถ้าไม่เลี้ยงข้าวเที่ยงให้มันไม่ถึงอัน เนี่ย จนกระทั่งมาบวกเป็นค่าทั้งหมด แล้วมันผิดมันแตกต่างกับคนสมัยก่อนพี่น้องเนาะ เนี่ยไม่รู้ว่าปัจจัยหรือสาเหตุอะไรเนาะ กาวัลลอฮุอาลัม แต่ยุคมันเปลี่ยน เอา ถ้าไม่เชื่อขอช่วยเพื่อนเนี่ย เอา ถ้าว่าขอช่วยเฉยๆ เหมือนกับคนแต่แรก เอาสูตรคนแต่แรกมาใช้นั้น น่าว่าใช้ไม่สำเร็จนี่ บางนี้นี่เนาะ ขอช่วยจริง แต่ว่านั่นเลย ก็ต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ค่านั่น ไม่รู้ที่อีจับว่ามันสุดจะตรงไหน หรือมันอะไรมันเปลือยรักตรงนี้วิเคราะห์ไม่ถูก <laughs> หรือมาจากอะไรก็เรียกแวดล้อมสังคมนั้นเนาะ มันก็มีค่าใช้จ่ายขึ้นมาพี่น้อง มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนี่ ถึงสมัยก่อนนั้นเบอร์ที่พารถเครื่องพือแล้วไม่ รถถีบละก็ไม่ใช่กินมันพี่น้อง ใช้ที่แรงดอก ก็ถีบกัน ก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับพี่น้องเนาะ ช่วยนั่นแหละนะ แต่ก็มันแหละแหละพี่น้องนะ เอาระดับไหนประมาณไหน เล่นว่าเพื่อนขอช่วยไปอำเภอป่าบอนเนี่ย เอาเบี้ยใส่มันกัน 200 ไปนี่ นี่ก็ เอ๊ะ นะ ทราบว่ามันเนี่ยเป็นค่าที่ทั้งหมดเลยเนาะ เพราะนั่นแหละ นี่คือประการที่สอง ประการที่สามพี่น้องเนาะ มาไปร่ำเรียนก็ไม่สะดวกจุดนั้น อีไปคิดมัดเพื่อนก็ทราบว่าไม่พร้อมวันนี้ ทำอะไรพี่น้อง ที่ไม่พร้อมไปอำเภอป่าบอน ผมทราบเวียนหัวอันตราย ไอ้ว่าไปแล้วหรือข้าวเที่ยงไม่กินที่ ประการที่สาม ประการที่สาม ให้ท่านมัชกูล สาละวน ยุ่งอยู่กับการอ่านกุรอาน อันนี้ก็เรียกอิบาดะห์ส่วนตัว อันที่หนึ่งคือเรียน อันที่สองคือช่วยเหลือคิดมัดสังคม สาม พี่น้องก็คืออามัลส่วนตัวก็ได้ ก็คืออ่านกุรอานเสีย ถ้าในการอ่านกุรอานพี่น้องคือเราจีซิกิรนะ เราจีตัสบีห์ เราจีทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ เป็นอามัลันส่วนตัว สี่ พี่น้อง ประการที่สี่นี่ให้ท่านหรือไม่ก็ให้เลือกพี่น้อง ให้ท่านสาละวนยุ่งอยู่กับการทำงาน ทำการ หาค่าใช้จ่าย หาเบี้ย ซึ่งค่าใช้จ่ายรายได้ที่หามาเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือขับเคลื่อนในเรื่องศาสนาของท่าน นับก็ลูกเมีย หรือสมไว้ไปทำยี หรือสมไว้ไว้ เนี่ยแหละในเรื่องหลักการศาสนา สี่สิ่งนะ สรุปเนาะ แต่ว่าช่วงที่เราว่างระหว่างซุฮุรกับอาซารพี่น้อง หนึ่ง สรุปเนาะ หนึ่งก็คือ หาที่ที่ไปร่ำไปเรียนศาสนา สอง หรือไม่ก็ช่วยเหลือสังคม กิดมัต สาม พี่น้องนะ ทำอามานส่วนตัว ซิกิรกุรอาน อ่านกุรอาน ซิกิร ตัสบีห์ แล้วแต่ สี่ หรือไม่ก็พาจอบพามีดพร้านะ ที่รักนะ ไปสวนปาล์มวะ <laughs> ก็ได้ ไปถางอยู่โคนปาล์ม ไปถางอยู่โคนโลโก้นะ ปลูกลิ้นปลีว่าไปนะ ขายได้เบี้ยมา แต่เดี๋ยวเบี้ยนี้เราก็ได้ส่งไปฮัจญี เบี้ยนี้เราก็ได้ทำบุญ ได้ช่วยเหลือซื้อของวากัฟ เราเนียดให้ดีพี่น้อง ก็ได้ เนี่ยไม่ยากเลยพี่น้องเนาะ แต่ถ้าว่าพอหลังโซฮุรนี่เพื่อนชวนไปคูหาเหล้าดิ โทษนะ พอหลังโซฮุรมันชวน คือแหลงง่ายๆ ว่าไม่เกิดผลประโยชน์เลยนั้นพี่น้อง แต่ถ้าไปทำที่ของไม่เกิดผลประโยชน์นั้น มันเท่ากับว่าไม่ได้เลย ถึงไม่บาปกันนี่เนาะ แต่ที่ว่าหนักไปกว่านั้นก็คือไปทำของฮารัม เนี่ยง่ายพี่น้อง ไม่ได้ยากนะ เพราะเราทบทวนชีวิตของเราว่าแต่ละช่วงแต่ละวันนี้ อยู่ในตรงไหนอยู่มั่ง ผิดหลักศาสนาอยู่ไหมเนี่ย ส่วนมากพวกเราที่มานั้น ส่วนมากก็ไม่ค่อยผิดหลักเท่าใดเลยเนาะ นะ แต่คนที่ไม่มานี่พี่น้อง ซื้อเบอร์อยู่ก็ยัง กินเหล้าอยู่ก็มี สมมติว่า สารพัดสารพันอยู่